คุณละเลน คุณดาหวันนะคะ คุณดาหวัน
แล้วก็คุณละลินนะคะ เราเชิญนักแสดงมาเลยตรงนี้
เรารอนักแสดงสักครู่นะคะ นักแสดงกำลังแบบจิบน้ำอยู่หลัง
ทุกคนนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะโดนเรียกกระทันหัน
นี่เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะทุกคนแนะนำตัวให้ฟังกันสักอีกทีหนึ่ง
เป็นไงคะ ใช
เราคือ่ใคร เล่นบทเป็นใคร
อะไร
จับฉันมาทำไม
แฮ่
แม่
ไม่ได้เลย มาค่ะเริ่มจากตอนนี้ก่อนเนอะเริ่มจาก
ใช่ใช่ค่ะคนคนสวยฝั่งอุ้ยสวย
คนสวย อ๋อเขาบอกว่าขอเริ่มจากที่หมอรันก่อนเพราะว่าสวยสุดบนเวที
อุ้ย
อยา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 
ไม่ธรรมดา
ให้พูดใหม่อีกหนึ่งที
ทุกคนคะได้โปรดช่วยกันด้วยหล่อเท่มากค่ะ
ทุกคนเห็นความน่ารักหรือยังคะแค่นี้ก็น่ารักแล้วแฟนมีตจะขนาดไหน
นี่นี่นี่แค่เริ่มนะ ยังแบบมีความกวนกันไปกวนกันมาขนาดนี้ แล้วในซีรีส์จะขนาดไหนมาเริ่มเลยค่ะตรงกลาง
สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอรับบทเป็นหมอรันครับ
ตอนนี้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ น้ำจุฑามาศหวังสวัสดิ์รับบทเป็นละลินละลินดา หรือว่าคุณละลินค่ะ
คนสวยทางโน้นล่ะคะ
คนสวยคนสวยฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟเฟนะคะ เฟเฟฑิตยาพรประเสริฐสงฆ์ค่ะ รับบทเป็นดาหวานหวานยิหวาค่ะ
ว้าว
อ่า จำชื่อกันได้ยังคะว่าใครเล่นเป็นใคร อ่า อันนี้อันนี้เป็นใครคะ อ่านี่เล่นเป็นใครคะอะเขาจะบอกรันสองคนไม่ได้นะคะ ไปได้คนเดียวหมอรันไปได้คนเดียว
จารินหรือเปล่า
อุ้ย
วิ
มีดาลงดาลี
ดาลิงเขาไม่เรียกคนนี้เรียกคนนั้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยอมไม่ได้
อะหมอรัน
อ่า
คนนี้คือ
ดาวหวาน
คนนี้คือ
โอ้
ทุกคนจำได้แล้วว่า
ย เก่งมากๆเลยค่ะ
น่ารักมาก
ไม่แต่ตามจริง ตามจริงสองคนนี้ก็ไม่ใช่พิธีกรนะ ในเรื่องเขาก็เล่นเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
รู้จักต้นไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เล่นเป็น
หรือ
ลอง action
ต้นไม้
ว่า
สิ ลอง action สิ ลอง action สิ
ลอง action ไหน
รับบท
เนี่ยต้นไม้
รับบทเป็นต้นไม้อะต้นไม้ก่อนต้นไม้ เออ ต้นไม้ทำท่านี้ อ่า รับบทเป็นก้อนหิน ก้อนหิน เออ รับบทเป็นหมา
ยัง นี่นะคะตัวคุมไหมเล่นสามบทเลยนะ
ยังยัง เออดี
เออต้องได้สามเท่านะ
เก่งมากเนี่ยเก่งมาก เก่งมาก เก่งเก่งเก่ง
ตอนนี้พี่ปายไม่ใช่นักแสดงเป็นผู้กำกับแทน
คำชมแบบหมอรันนะคะ จริงๆแล้วผู้กำกับของทั้งเรื่องเฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดกำกับจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
ให้กำลังใจตัวเองหน่อย
เย้อ่ะแนะ
อะไร